พระท่านนายตามาชูโยก ประธานาธิบดีแห่งฮังการี กรุงบูดาเปสต์ ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งฮังการี ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี ประสบแต่ความสุขสวัสดี และความสำเร็จในหน้าที่ ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการ ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวฮังการี เป็นเรื่องน่ายินดีที่ประเทศไทยได้มีโอกาสต้อนรับท่านประธานาธิบดี เมื่อครั้งที่ท่านเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เมื่อปี 2563 ขณะดำรงตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญฮังการี การมาเยือนของท่านในครั้งนั้น นอกจากจะเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างสถาบันศาลยุติธรรมของเราทั้งสองให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นแล้ว ยังเป็นการย้ำภาพความสำคัญของมิตรภาพไทยฮังการีให้เป็นที่ประจักษ์ชัดยิ่งขึ้นอีกด้วย ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนของท่านและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกัน เราจะแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้น เพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีให้แน่นแฟ้น และสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันทั้งในด้านการค้าการลงทุน การเกษตรและการศึกษา รวมถึงการติดต่อสัมพันธ์ระหว่างประชาชนให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไป เพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการของประเทศ และประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว